สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel กอน OTG นะครับผมไม่ต้องสังเกตว่าใครนะครับ ข้างๆคือไม่ใช่น้องครับเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนกบินนะครับแล้วอ่าวันนี้มาถ่ายคลิปเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนาน โคตรนานมากเลยนะครับทุกคนจะมาถ่ายคลิปเสื้อครับเสื้อที่ได้ซิรฮันกับฟาคัฟนะครับ เอ่อถ้าเขายังไม่ติดต่อมาหาผม ผมจะแจกเลยครับโยน หนึ่งตัวครับ สองตัว กอน OTG นะครับผม ใครไม่มาติดต่อผม ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผม จะแจกในชมรมนะครับ ชมรม ชมรมนกบินอิสระสายบุรีนะครับ โอเค ผมให้เวลาแค่สามวันนะครับผม คือว่ามันโอเค ถ้าเขายังไม่ติดต่อผมก็จะแจกแล้วนะครับ ให้เวลาแค่สามวัน โอเคนะครับผมแล้วก็น้องๆผมเป็นน้องผมครับ เล่นสระว่ายน้ำอยู่ครับ หน้าบ้านนะครับ ไปดูกัน ไปกัน อ่าจะเล่นน้ำมีตังค์ไหมเนี่ย ไม่มี โอเค ตามนั้น ใครตอบได้ก่อนลงน้ำก่อนนะครับ หนึ่งบวกหนึ่ง
สอง
ไป ห้าห้า
สิบสิบ
ไป สามสาม
หกหก
ไป เก้าเก้า เอาไม่ต้องไม่ต้องยากยากหกหก เอาไม่ต้อง สี่สี่
แปด
ไป
ไม่
สองสอง
Nope.
สี่
ไป โอเคนะครับ โอเคนะครับผมใครดำ นานที่สุดคนนั้นเป็นคนชนะครับผมเริ่มสามสองหนึ่ง อีควานกับ เสมอครับอีกอีควานกับ ฟัจรีเสมอครับ เบเป็นผู้ชนะยุฟรี โอ้ เอาใหม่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 
เอาใหม่ค่ะทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่ อ่ะสาม สองหนึ่งดำ อีควานแพ้ อีฟรีแพ้นะครับ ฟัจรีเป็นผู้ชนะชื่อฟัจรีใช่ไหม ฟัจรี
ไม่ใช่ยี่สิบ
ยูฟรีเป็นผู้ชนะแนะนำชื่อครับชื่ออะไรครับ
เราไปดูบัตรครับ
ดังหน่อย
เราไปดูบัตรครับ เดี๋ยวฟรีคนนะครับครับ คิดว่าอะไรไหมครับ
ครับ โอเควันนี้มาเล่นน้ำสนุกไหมครับ
ครับ
กี่ชั่วโมงแล้วเล่นเนี่ยกี่ชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ฮะ กี่ชั่วโมงครับ
สี่
สี่
ห้า
สิบโอ้สิบเฉย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยโอ้หนึ่งร้อยชั่วโมง โอเคนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง O T O T G
ไปไปกันและน้ำลง